เลยนะครับเลิกไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะครับรถปีสองพันสิบแปดนะครับสองจุดสี่วีขับเคลื่อนสองล้อนะครับต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานธนาคารอมสินแท้ๆเดิมๆอีกแล้วคันนี้นะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับรถปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับเงาแวบเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อได้เลยล้อนะครับรัดด้วยยางกูดเยานะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับคุ้มๆนะครับดิสสี่ล้อยางปียี่สิบเอ็ดนะครับยางของกูดเยานะครับดอกทุ่มทวมนะครับทรงคาซีเดิมหมด นะครับบางโคมงงโคลนด้านหลังไม่มีสนิมนะครับคันนี้ต้องบอกว่ายางอะไหไม่เคยแตะพื้นนะครับชุดช่วงล่างด้านล่างนี่เนียนๆกิยบเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยแห้งๆเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเป็น2.4 V ปี2018นดะครับดิสสี่ล้อราคา9 5 9เลขไมล์แสนสีนะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับตอนนี้ นาะยแสนสี่ทั่วเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเนตเพชรยนต์นะครับวันนี้เอาอ่าอนยูฟอร์จูเนอร์นะครับมาให้ f c นะครับทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะครับที่ผมบอกว่ามันมีหลายคันตอนคลิปคันนั้นนะที่ผมแจ้งไปนะผมบอกว่ารถออมสินมีอีกหลายคันเลยนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับรู้สึกคันนี้จะไม่น้อยสุดก็คือหนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยสามสิบหกกิโลนะครับคันอื่นๆก็จะแสนห้าแสน 47,48ประมาณนี้นะครับมันต่างกันไม่เยอะนะครับแต่คันนี้ไมยน้อยสุดคือ140336นะครับราคาเดียวกันหมดนะครับ959,000บาทนะครับกับรถตัวนี้ท็อปๆกันไปเลยนะสีบอนเงินนะครับเช็คประวัติศูนย์ทุกระยะผมบอกเลยว่าผมเช็คมาแล้วคันหนึ่งนะผมเช็คมาแล้วคันหนึ่งเข้าถึงเข้าถึงเดือนธันวาไปที่แล้ว นะครับก็มีระยะเว้นว่างอยู่2อสเดือนนะครับก็คือเข้าเช็คระยะถึงทันวา์ปุ๊บแล้วรถก็ปลดออกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ประวัติศูนย์ทุกคันนะครับประวัติไม่มีเคมนะครับมีแต่เช็คระยะตลอดเลยนะที่ผมเช็คมานะครับนะผมแอบให้เขาเช็คให้นะครับอันนี้ก็เป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมี LED แบบไบเบีเหมือนเดิมนะกระจังหน้าตัวโครเมียมนะครับทะเบียนนี้นะครับ3ามหนคันนี้คือเลขไมล์สี่หมื่นเออเลขไมล์สี่หมื่นเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อย 36กกิโลนะครับต้องบอกว่ารถเดิมสนิทเลยนะครับสวยมากนะไฟแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ,บรรอุปกรณ์ติดรถทุกอย่างเดิมหมดครบทุกอย่างนะคันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีแค่การสาดอย่างเดียวนะคันนี้ไม่มีแค่าการสาดอย่างเดียวนะเพราะว่ารถนี้ไม่มีการสาดมาเลยซักคันหนึ่งนะครับรถมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะเป็นตัวเปล่าเลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นดิสเบกสี่ล้อนะครับชุดกันชนแน่นอนอยู่แล้วนะรถเดิมแนบสนิท นะครับดิสเบรกสล้อนะครับรัดด้วยยางกูดเดียนะยางตรงรุ่น SUV เลยนะครับ2 6 5 6 0 R 1 8ยางปี21่สิบนับสัปดาห์ที่8นะครับรถแห้งๆเลยช่วงล่างนี่สวยๆเดิมๆคือยางแบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ยวิ่งได้อีกยาวนะยางปี21ก็ใช้ได้ถึงนู่นนะปี24 25นู่นนู่นนะแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับบังโคลนด้านในนะครับตรงช็อคอัพนะครับบนล่างปีกนกทุกอย่างเดิมหมดนะครับแห้งๆเลย นะครับไม่มีผ่าไม่มีวาวนะครับรถบริษัทรถยนต์การันตีคุณภาพนะครับคัสซีนี่การันิมมาเรียบร้อยนะครับตัวปี18นะบันไดด้านข้างมันจะเป็นสีเทานะตรงพนักเยียบเป็นสีดํานะครับท่านผู้ชมดูเงาแสงนะสวยมากนะครับคันนี้กุญแจสมาร์ทคีย์เลสสดอกนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับดูเนื้อสีนะครับโอ้โหสวยมากนะจริงๆสีบอลเนี่ยเป็นที่นิยมตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทาไมถึงนิยมคือ ไม่ค่อยลางรถนะครับมันจะเปื้อนยากมากะถ้าเป็นสีนี้นะครับถ้าเป็นสีขาวสีดํานี่สีดํานี่ก็สีปราเซียนเหมือนกันนะครับมันเลอะค่อนข้างง่ายนะครับนี้ก็สีเดิมทั้งคันเลยช่องไฟประตูตรงเป๊ะหมดเลยนะครับต้องบอกว่ารถสวยมากรถนี้ที่ได้มานะครับแล้วก็อย่างคันล่าสุดที่ไปเอามารถสุดท้ายเมื่อวานผมไปเอามาเอามาอีกสามคันนะครับก็เลขไม้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ขับดีมากนะครับช่วงล่างดีนะเบรกดีนะนั่งสบายขับสบาย นะครับแล้วผมก็ลองอัตราิ้นเปลืองนะผมขับจากรู้สึกจะเป็นนนทบุรีกลับมาที่มินบุรีเนี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณ11โลลิตรนะครับรถติดๆนะนะครับคือคันเร่งแทบไม่ได้แตะเหยียบเบรกปล่อยเบรกเหยียบเบรกปล่อยเบรกนะครับมันก็ไม่ได้กินน้ามันขนาดนั้นนะเครื่องยนต์2.4นะครับแต่ต้องแบกตัวน้ําหนักตัวรถเกือบ2ตันเหมือนกันนะครับสําหรับ f o r ์คชู้เนอนะครับเนี่ยยางก็คุ้มแล้วนะกูตเยียปียี่สนะครับคัสซงคัสซีเดิมนะครับดูได้เลยนะ ไม่มีสนิมนะครับตัวรถไม่มีพิความจมน้ําชนหนักแน่นอนนะครับอันนี้ผมให้ดูแต่จุดหลักๆอย่างเดียวเลยนะนะครับว่ารถเป็นยังไงนะครับโครงสร้างเดิมไหมนะครับอันนี้คือโครงสร้างเดิมรถไม่มีสนิมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับพวกท้ายต่างๆก็เดิมหมดนะครับสังเกตง่ายๆคือช่องไฟซ้ายขวานะครับเนี่ยตรงไปเท่ากันนะเดี๋ยวเราไปเปิดดูด้านในอีกทีนึงว่ามีรอยอะไรไหมนะครับต้องบอกเลยว่าคือรถอะผมยอมรับว่ามันสวยทุกคันอะที่อื่นมันก็สวยนะแต่ว่า ผมจะให้ดูพวกโครงสร้างหลักๆใต้ล่างตามมุมต่างๆที่ลูกค้าไม่ค่อยได้เห็นเวลาจะซื้อรถนะครับหรือว่าไม่ได้ทดลองขับเนี่ยคันนี้อย่างคันนี้ก็ข้างล่างก็แห้งๆเลยนะครับคาดหลังไฟ LED ทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนกันนะครับมีกล้องมองหลังกระจกไล่ฟ้านะครับมีกล้องบันทึกให้ตัวนี้นะครับตัวนี้ดีหน่อยมีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้นะครับนะเนี่ยพรมนะครับเดิมๆนะครับดูง่ายๆเลยว่ารถทําอะไรมาบ้างดูใต้ล่างก่อน ไอสีอ่ะมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ารอยกันชนมันต้องมันต้องแก้ไขอยู่แล้วแหละเนี่ยกันชนไม่เคยแกะไม่เคยถอดสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเนี่ยดูได้เลยนะครับ9 5 9 0 0 0นบาทนะครับกับรถสภาพนี้เดิมๆสวยๆนะครับเนี่ยผมบอกเลยว่าดูรีวิวนี้จบสามารถจองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมเห็นไหมครับน็อตฝาตัวค้ำฝาท้ายก็ไม่มีขยับนะครับเนี่ยจุดเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด นะครับซีนทางมะพ้านะน็อตไม่มีขยับนะครับตัวบนตัวล่างไม่มีสนิมนะครับนะผมว่าผมถ่ายละเอียดมากเลยนะนะครับตัวอ้อ้ประกอบการตัดสินใจนะของลูกค้าเลยนะครับคือลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถคันจริงนะครับดูจากวิดีโอที่ผมถ่ายได้เลยนะครับอันนี้เป็นจุดหลักๆของรถนะครับที่ดูนะครับนะรถสวยๆนะด้านในนะก็เป็นสีดานะพรมพื้นเป็นสีดํานะครับเหล็กอันนี้ไม่ค่อยได้เอาลง นะครับไม่ค่อยได้เอาเบาะหลังลงเบาะตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ไม่มีรอยนะใหม่มากคันนี้นะครับราคา950,000บาทกับ all new fortuner 2.4 V นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับเวลาปิดก็ไม่มีเสียงเอียดอารเลยนะนะครับสีเดิมทั้งคันนะดูเงาแสงที่ชัดเจนเลยคันนี้นะบานท้ายนี่สามารถตั้งได้นะว่าจะเอาสูงแค่ไหนนะครับาใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับ0 6 2 6 4 0 7 7 7 6นะครับเดี๋ยวเรา ขัดเคลือบเงาให้เงาแว๊บไงนะครับคันนี้ก็คุ้มๆนะครับรถได้ปีสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวดิสเบรกสีล้อเพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับสบายๆนะครับเบาะด้านหลังนะครับก็เป็นสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับตัวเบาะเป็นสียงต้านนะครับก็ไม่ค่อยผ่านการใช้งานเพราะว่าเบาะไม่ยับเลยนะตรงปีกหนอนนะครับแผงประตูนะครับเดิมๆเป็นสีดํานะครับตัดด้วยหนังสีตาลเช่นกันนะครับพร้อมโลโก้ฟอร์จูเนอร์นะครับประตูประตูที่ล็อกดงล็อกเด็กนะครับเม็ดองค์เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมด นะครับรถสวยๆเนียนคันนี้นะครับกระจกก็เป็นโตยต้าแท้ทุกบานนะครับฝังเคียง่ายๆเลยเนาะแล้วกระจกนะครับเดิมๆมนะแล้วก็ซอกตรงนี้นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับประตูด้านหลังนะครับซอก A ซอก B ก็จะเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ารถเราการันตีเรื่องคุณภาพอยู่แล้วนะครับตัวบอกตรงนี้นะครับมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะแต่มันไม่ได้มีถึงฉีกขาดนะครับแล้วอันนี้ผมดึงเม็ดอาร์ให้ดูเลยนะนะครับ นี่เราตรวจสอบกันทุกจุดนะครับดูเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีสนิมสีนอกสีในสีเดียวกันหมดนะครับคันนี้เป็น all new f o r t u n e r 2.4 v นะครับขับเลื่อน2ล้อปี2018แท้ๆนะครับรถหน่วยงานธนาคารออมสินนะครับรถสวยๆเลยนี่นะครับสบายใจได้นะครับดึงดูได้ทั้งคันนะครับนี่เม็ดอาร์คคมๆคมๆกริบๆแบบนี้นะครับลำบากตอนใสเนาะตอนดึงมันไม่เท่าไหร่ ครับนี่เดิมเดิมนะเดี๋ยวผมมาไล่เช็คอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาไล่เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับกุญแจสมาร์ทคีย์เลสสองดอกนะครับคันนี้นะเปิดเข้าไปด้านในฝั่งคนขับก็เป็นบาะไฟฟ้านะครับบาะไฟฟ้าปับปกทิศทางนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับนะครับแน่นอนนะครับพวกจุดต่างๆนะครับกระจกเดิมนะครับสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยเป็นฟูมันติฟังก์ชันนะครับซ้ายขวาเลย นะครับเลขไมล์ของคันนี้ก็อยู่1 0 0 0 0แสน0 0 0 0นะ336กกิโลนะครับพวงมาลัยฟูมันติฟังก์ชันนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็มีแพดเดิลชิพนะครับปุ่มพุสตาร์ทอยู่นี่นะครับตัวบอกก็จะเป็นทรงสปอร์ตนิดนึงนะครับจะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับเบาะใหญ่ๆสวยๆนะครับนี่เลยนะเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ6สปีดนะครับอีโคโหมดและพาวเวอร์โหมดนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับหน้าจอเนวีนะครับสวยๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมไห้ชมห้องเครื่องกันนะครับ่าคันนี้เดิมมากเลยนะรถสวยจัดนะครับคันนี้นะใครอยากสอยากได้นะครับสำหรับ all new fortuner ชมนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์062 640 7776นะครับในเพชยนต์นะครับคันนี้เลยเดิมๆสวยๆนะครับนี่เลยนะฝาเดิมกันความร้อนเดิมนะครับจุดเม็ดองเม็ดอาร์ทุกอย่างเดิมหมด นะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆกริบๆนะครับสติกเกอร์เดิมนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่การันตีเลยนะครับสวยเดิมสนิทนะครับปั๊มลมปั๊ม ABS นะครับอยู่ครบแคตาลิติกอยู่ครบนี่ไม่มีค้าบน้ำมันนะจากตรงเกียร์ตรงเฟืองท้ายอะไรต่างๆนะครับฝาครอบวาล์วเดิมๆนะครับ ตัวรถนะครับบริษัทเรารับประกันโครงสร้างบอดี้นะครับจะเห็นได้เลยตรงคานด้านหน้านะครับผัดสูงคัดสีด้านนอกด้านในนะครับสวยๆเดิมๆนะช่วงรอยต่อของคานนะครับเนี่ยเดิมมากนะนี่อีกนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคานที่น่าสนใจนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าประกอบการตัดสินใจนะครับก็ช่วงนี้จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นสงการแล้วนะครับใครอยากหารถไว้ใช้นะครับกลับบ้าน ตอนสงการนะครับก็ติดต่อผมเนตเพชรยนได้เลยนะครับที่เบอร์ศูน6 4 0 7 7 7 6นยะครับยินดีให้บริการนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับยังไงก็ฝากเจ้าคันนี้ไปด้วยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะมันมีอีกหลายคันนะมีประมาณ5้าคันเลยนะครับเดี๋ยวเอาคันนี้ไปให้ก่อนคันนี้น่าจะเป็นแชมเปี้ยนที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าไม้น้อยสุดนะครับใครสนใจก็ากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันได้ครับขอบคุณครับ